สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม ทางช่อง Sawai ฟรีสไตล์ สำหรับวันนี้จะมา วิธีการเช็คซ่อมโทรศัพท์ ซัมซุง J สี่ เด้อพี่น้อง อันนี้จอแตกจอเบิร์น เป็นเส้นเป็นเส้นเป็น จอแตกตัวเลย ลองดูวิธีการเปลี่ยนจอ ของ ซัมซุง J สี่ รุ่น สองพันสิบแปด ก็คือว่าหลายปีเติบ เบิ่งวิธีการเปลี่ยนจอ รุ่นนี้เปลี่ยนบ่ยากบ่ได้มางหยังหลาย ถอดจอออกเปลี่ยนได้เลยบ่ต้องไปมางแกะทั้งหลายทั้งสิ้น แบตก็ถอดง่าย ตอนก็เบิ่งได้แต่ว่ามันเป็นภาพเบลอๆบาบาเบิ่นๆ เป็นเส้นเป็นเส้นหน้าจอ เอาเบิ่งวิธีการแกะการเปลี่ยนกันเลยพี่น้องป้องไปเปลี่ยนได้ทุกรุ่นเด้อ ต้องเปลี่ยนซื้อจอมาเปลี่ยนเอง เมื่อถ้าบ่ บ่กี่บาทร้อยสองร้อยสามร้อยบาทประมาณนั้นแล้วแต่รุ่น มีขาย ตามแอป วิธีการแกะ ตอนหลังอื่นเขาก็แกะฝาหลังออกก่อน รุ่นบ่ต้องใส่ความร้อนเป่า มือแงะงัดออกก็ได้ แกะฝาหลังออกก็ถอดแบตเตอรี่ออกก่อนเด้อพี่น้อง แกะออกง่ายๆบ่ต้องใส่หยังมากมาย รุ่นนี้ ซัมซุง J สี่ สองศูนย์หนึ่งแปด J สี่ ศูนย์ ศูนย์ F ซิมก็บ่ต้องถอด น็อตก็บ่ต้องคายออก เพียงแต่งัดหม้อง ฝาปกปิดซิมจักหน่อย เอ้ยฝาปิด แค่ซ็อกเก็ตของจอเนาะ เข็มมางัดก็บ่ออกมันแน่น ต้องหาแนวงัดปิดเป็นแหนบ มันจะมีฝาปิดอยู่หม้องซ็อกเก็ตแพจอมัน มีช่องสี่เหลี่ยมอยู่เอาแกะออกงัดออกเอาแหนบ งัดออกถึงจะออก เปิดฝาออกจะเห็นห่วงซ็อกเก็ตสายแพ สายแพจะอยู่ด้านล่าง เปิดฝาออกเลย บ่ต้องไขน็อตคลายน็อตทั้งสิ้นรุ่นนี้ จะใส่ปะเล็บมือแกะออกอะไรยังแกะออกอะไรแพ ซ็อกเก็ตมัน มันเปลี่ยนง่ายไม่ยากบ่ได้แกะหยังมากมายเลยครับพี่น้อง ใส่เล็บมือแกะขึ้นก็ได้ จะมีซ็อกเก็ตเสียบอยู่หั่นมันมันเสียบซ็อกเก็ตสายแพ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่เครื่องเป่าลมร้อนจักหน่อย เพื่อจะแกะกาวด้านหน้าออกให้กาว ละลายก่อนกาวอ่อนโต ใส่เครื่องเป่าลมร้อนเป่า เอาให้รอบๆทั่วขอบจอ เราจึงมาใส่แผ่นเหล็กบางๆงัดแงะขึ้นออก จอแตกนี่เราบ่อยากมีปัญหางัดออกเลย บ่ต้องเสียดายเพราะว่าจั่งใดก็เปลี่ยนอยู่แล้ว จอแตกร้าวทั่วหน้าจอเลย อันนี้เป็น ซัมซุง เด้อพี่น้อง ซัมซุง J สี่ สองศูนย์หนึ่งแปด รุ่นเก่าเติบอยู่ ห้าจุดห้า นิ้ว จอก็บ่ใหญ่ปานใด ใส่ไป แผ่นเหล็กแหลมบางๆงัด ใส่เครื่องเป่าลมร้อนเป่าอีก ให้มันงัดยากงัดบ่ออกกาวบ่ร้อนร้อนโต ใส่เครื่องเป่าลมร้อนเป่าไปรอบๆก่อนเด้อพี่น้องปองปาย อย่าให้ร้อนเกินไปเพราะ กาวอ่อนโตก็พอ เอากลับมางัดอีก ใส่แผ่นบางเบกบางๆ แผ่นโลหะ หรือจะเป็นแผ่นพลาสติกก็ได้งัดเข้าไป จิ้มไปรอบๆตัวนี้มันหลวมอยู่แล้วทั้งหนึ่ง มันออกได้ง่าย มาแต่จอทัชจอ สีออกมาสองชั้นอยู่เลยพี่น้องจอทางบนจอทัช ทัชสกรีน ก็มาปลดสายแพออกทาง ด้านนอก ก็ประมาณนี้สายแพออกข้างข้าง แต่ละรุ่นคือกันบางรุ่นก็สายแพขึ้นบนบางเทื่อก็อยู่ข้างล่างข้างข้าง รุ่นนี้เปลี่ยนง่าย ซัมซุง J สี่ รุ่น ห้าจุดห้า นิ้ว อันนี้สำหรับจอซื้อมาใหม่ แกะกล่อง กำลังลงจากเครื่องมามันมาด จอใหม่เขามีสติ๊กเกอร์ติดห้องไว้ซะก่อน กันเปื้อน กันขูดขีด จอรุ่นเดียวกันพี่น้องปองไป สินค้ามาจากประเทศนอกประเทศจีน ก็สิมาฮอดกันหลายมื้ออยู่ สามสี่ห้ามื้อ แผ่นสีฟ้าๆเขาต้องแกะออกเป็นสติ๊กเกอร์ตัวนี้ เวลาเขาติดกาวหน้าจอ เขาห้องกันเปื้อนกันรอยขูดขีด ตอนทดลองจอกับพี่น้อง ก่อนเขาจะติดกาวต้องลองก่อน มันใช้ได้บ่โอเคเปิดขึ้นก็ เห็นรูป ไฟแวอยู่ รูปเจ้าของโทรศัพท์เพิ่นเอามาคือ จอแตกเปลี่ยนจอ เรื่องวิธีการเปลี่ยนจอ ถ้าไปเปลี่ยนในร้านเขากับพิจแพงจักหน่อย ขามือขาอันนี้เขา หลักพันขึ้นอย่างต่ำๆนี่เขาซื้อมาเปลี่ยนเอง สองสามร้อยประมาณนี้บ่เกิน เดี๋ยวแต่บางรุ่นบางยี่ห้อ บางรุ่นก็จะแพงหลักพันคือจอแท้จอเทียม บางจอก็เป็นจอ อะไรมาใส่กับสีบ่เข้มคือเก่าสีสีสีจางๆเด้อ ต้องหารุ่นที่มันใกล้เคียงหรือว่ารุ่น ของแท้จังหน่อย สีมันจะเข้มถ้าสกรีนได้สะดวกสบายลื่นปืดลื่นปืด ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคพอใช้ได้อยู่ เราต้องลองมึงซะก่อนก่อนเราจะติดกาวหน้าจอ ลองว่ามันใช้ได้บ่ ถ้าซั่นทางร้านเขาจะบ่รับเทิร์น การเสียบแพจอก็ระวัง เสียบซ็อกเก็ตแพจอระวังให้มันลงร่องมันถ้าว่าสมมติจะเกิดช็อตสายแพขาดใหม่ก็ได้ นี่มองแพจอเอาเล็บมือจิ้มขึ้นมา ทดสอบทดลองจอแล้วเขาก็มาแกะออก สอบทำความสะอาดรอบๆ บอดี้มันหรือว่าเขตกลางมัน เสาะกาวออกให้สะอาดสะอาดมันจะบ่ได้นุน บ่ได้มาห้องจอใหม่ คันมันลงบ่เจ็บเดี๋ยวพี่น้องปองไปเขาก็ใส่เครื่องดูดออก ที่ดูด ตอนนี้ว่าได้ติดกาวอยู่เพียงแต่ทดลองจอ ลองแล้วก็ถอดออกสักก่อน มาทำความสะอาดบอดี้มันเขตมันเขตกลางมัน รอบๆจะมีกาวดำๆติด ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนเด้อพี่น้องปองไป เป็นการใส่แหนบหรือว่าใส่ เหล็กแหลมๆสวะสวะสวะไว้รอบๆขูดออกถ้ามีน้ำมันน้ำยาล้างก็ใส่น้ำยาล้างจะออกง่ายเลย น้ำยาละลายกาว แต่ตัวนี้ก็ใส่ เหล็กแหนบแท่งแท่งสวะไปตามหลังมัน เป็นกาวยาง จะเป็นแผ่นออกมาเลย เป็นกาวยางสีดำที่เจ็ดพัน สำหรับติดหน้าจอ แปรงสีฟันแปรงกับแปรงถูถูออกนำ น้ำยา ละลายกาวหยอด แปรงสีฟันถูถูถูออกก็พี่น้อง อันนี้เป็นกาวที่เจ็ดพันกาวดำ สำหรับติดหน้าจอ ไว้เขาจะอย่าหยอดกาวตามขอบ ตามขอบเขตขอบบดีกลาง อย่าหยอดย่อหยอดหลายจอดพอประมาณเด้อพี่น้องหยอดให้มันหล่น ถ้าหล่นมันจะจอลงบ่เจ็บ เอาพอดีเตรียมหล่องคล้องไป หยอดไปเรื่อยแล้วเลียดไปรอบๆขอบจอ อย่างติดกาว หน้าจอเด้อพี่น้อง เอา หยอดกาวแล้วเราก็หน้าจอมางุ่มใส่ ใส่มันเที่ยงๆกดที่ลงตรงๆ ใส่หน้าจอแล้วตอนนี้บางบางครั้งบางคราวก็ บ่ได้ถ่ายทุกขั้นตอนเด้อ ตอนกินเวลากันหลายพอสมควร ตอนนี้ก็ ติดหน้าจอเรียบร้อย ซ็อกเก็ตตัวนี้ระวังตอนใส่ซ็อกเก็ตรุ่นนี้ ต้องใส่ตรงๆตาม เดิมๆแบบเดิมๆเขาอย่าไปใส่ เอียงๆเสียงๆมิฉะนั้น เวลาเปิดมันจะช็อตไหม้สายแพ ต้องใส่ตรงๆอันนี้จะใส่เรียบร้อย เปิดลองเบิ่งสำหรับพี่น้อง ซัมซุง J สี่ สองศูนย์หนึ่งแปด ใส่แพร่จอเดี๋ยวก็ปิดฝา ฝาปิดของซ็อกเก็ตแพร่จอเด้อพี่น้องเปิดเบิ่งว่านี่ ติดโอเคใส่ได้ทัชสกรีนเบิ่ง เลื่อนปืดเลื่อนปืดบ่ มันได้รอสติกเกอร์มาอาจารย์บ่อันปานใด สติกเกอร์ติดหน้าจอกันเปื้อนบ่ได้ลอกอยู่เด้อพี่น้อง เพราะมันแห้งแล้วยังลอกสติกเกอร์ออก โอเคอยู่เลื่อนปืดเลื่อนปืดใส่พอได้ รุ่นนี้ว่ามันรุ่น ห้าจี ก็ช้าๆจักหน่อย รุ่น สามจี นี่คือการวิธีการเปลี่ยนจอโดยตัวเอง ของ ซัมซุง J สี่ ทุกรุ่น สามารถเปลี่ยนเองได้ ตอนเขาก็ติดจอเรียบร้อย เปิดเบิ่งอีก ได้ได้บ่โอเคบ่ โอเคไม่ใช่สอนบ่ เมื่อแตะแตะแต่ละแอป เคลียร์เบิ่งลื่นบ่ โอเคแล้วใส่ได้ ต่อไปเขาก็ปิดฝาสำหรับปิดฝาหลังพี่น้อง ฝาหลังก็บ่ยากกดลงแปะก็กดกดลงเลย ต้องติดกาวบ่คือรุ่นใหม่ๆ